สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับอีฟนะคะ นี่วันนี้เราเปลี่ยน position ในการนั่งนะคะ เรามานั่งเบาะหลังนี่ค่ะ เรามีคุณพ่อพ่อขับรถอยู่นะคะ แล้วก็ทริปนี้ เราพาเจ้าตัวเล็กมาด้วยค่ะ น้องวิกเตอร์สวัสดีค่ะ น้องวิกเตอร์สวัสดีค่ะ ทุกคนตื่นเต้นมากคือเนี่ยเป็น vlog แรกแบบในรอบน่าจะนานมากๆเลยอะทำ vlog แล้วนะคะ แล้วก็เป็น vlog แรกที่เราพาเจ้าตัวเล็กไปเที่ยวด้วยทริปนี้นะคะเราก็จะไปเที่ยวเขาใหญ่กันวงเล็บอีกแล้วเออก็เขาใหญ่มันแบบช่วงนี้มันอากาศดีเนาะแล้วก็มันใกล้บ้านด้วยนะคะคิดว่าน่าจะพาตัวเล็กไปด้วยได้นะก็เดี๋ยวทริปนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวกันนะคะแต่ขอบอกก่อนว่าเราอาจจะแบบไม่รู้ว่าจะถ่ายรายละเอียดอะไรมาได้แค่ไหนนะเพราะว่าเราอยากแบบว่าโฟกัสที่ลูกอย่างแรกนะคะก็ทำให้ดีที่สุดนะคะทุกคนวิกเตอร์ไปเที่ยวครับทริปแรกของวิกเตอร์เลยครับ ตื่นเต้นไหมลูก ก็คือเนี่ยทุกคนดูของที่เอามานะคะเหมือนย้ายบ้าน นี่ก็แบบกระเป๋าของเล่นลูกผ้าองผ้าอ้อมอะไรใดๆนะคะที่ต้องใช้ในรถอันนั้นกระเป๋าปั๊มนมนะคะข้างหน้านี้ที่ฉันเคยนั่งเป็นวางรถเข็นไปแล้วนะคะแล้วก็มีห่วงยาง <laughs> ยังไม่รวมกระเป๋าเสื้อผ้าข้างหลังรถอีก อาจารย์ทุกคนนี่ก็ของส่วนตัวแม่อีกโอ๊ยคือเยอะไปหมดเลยอ่ะจริงๆใครจะมาขอนั่งรถไปด้วยคือไม่ได้แล้วนะวันนี้นะคะกว่าเราจะออกจากบ้านมาเนี่ยก็สิบเอ็ดโมงแล้วทุกคน <laughs> จริงๆกะไว้ว่าเออออกสายๆสักสิบโมงเลยนะแต่ว่ามันก็ยุ่งวุ่นวายนะคะคิดว่าน่าจะไปถึงร้านอาหารก็คือบ่ายๆเลยประมาณบ่ายโมงเนาะแต่ว่าระหว่างทางเราอาจจะต้องแวะให้นมจอดรถให้นมเจ้าตัวเล็กด้วยนะคะ ดูสิ ยุงตัวไหนเนี่ยมันมากัดลูกแม่
นี่ครับ การเที่ยวของเราจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แวะกินนม
หิวครับร้องกรี๊ดเลย ตอนนี้นะคะจะถึงร้านอาหารและเรามากินร้านเป็นลาวนะคะทุกคนช่วงหลังๆที่มาเขาใหญ่นี้แวะทุกครั้งเลยนะคะอร่อยมากชอบมากนะคิดถึงส้มตำร้านนี้มากเลยจริงๆวันนี้นะคะคุณยายอ่ะเขาที่บ้านนี่แบบมาเที่ยวกันนะคะพาคุณยายทวดมาเที่ยวก็เลยเออนัดเจอกันที่เป็นลาวด้วยเลยอะไรอย่างนี้เนาะจริงๆทริปนี้เกิดมาจากนี่แหละเพราะคุณยายจะมาเขาใหญ่เราก็เลยคิดว่าเอ้ยไหนๆยายก็มาแล้ว ก็มาด้วย <laughs> แต่ว่าพักกันคนละที่นะแต่ว่าเดี๋ยวมานัดเจอกันที่ร้านอาหาร นี่ถึงร้านแล้วครับวิกเตอร์อยากกินอะไรครับลูก เจอยายแล้วเจอยายแล้ว
เอ๊ะผมสวอนมากเลยลูก อ่ะผมอันนี้ต้องสวอนนิดนึง
ใครก็ ดูสิว่าจะไม่ลืมของแล้วสุดท้ายก็ลืม เก้าอี้วิกเตอร์มันต้องมีถาดแต่ว่าถาดเล็กๆอ่ะเอาไว้แบบวางอาหารหรือว่าวางของเล่นให้เขาเอามีเอามาแต่เก้าอี้ลืมถาดจ้า วิกเตอร์วิกเตอร์ มามีกินมามีกินเนี่ยดูมามีกิน งอม อร่อย อร่อยดูทำปากทำปาก อืมอร่อย
โอ้ยตรงมือมันก็โดนดีกว่า
อืม
ใช่
อืมไม่ได้กินนานแซ่บมากเวอร์ ดูสิเนี่ยยุงกัดลูกแม่เป็นตุ่มใหญ่เลยลูก อู้ จะอิ่มแล้วจะกินนมมามีมาแล้ว เฮ้ย จับปูดำขยำปูนาจับปูมาคว้าปูทะเล นางชอบเพลงนี้มากก็ข้อมืออักเสบอีกอีกข้างหนึ่งแล้ว ตอนนี้นะคะกินส้มตำอิ่มแล้วเรียบร้อยต่อไปเราก็จะไปคาเฟ่กันนะคะไปวิทอินคาเฟ่ซึ่งแม่ก็ปั๊มนมไปด้วยระหว่างทางนะคะ <laughs> ชีวิตคุณแม่เนาะ มาถึงแล้วแต่ร้านปิด ติดป้ายว่าหยุดทุกวันพุธ เราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราไปโรงแรมเลยนะคะเพราะว่า butler เขาไลน์มาบอกแล้วว่าห้องพร้อมแล้วตอนนี้บ่ายสองแล้ว ถึงแล้วค่ะที่พักของเราในวันนี้นะคะมาพักที่เทมส์วัลเล่ค่ะ ครั้งนี้นะคะเป็นครั้งที่สองแล้วที่มาพักที่นี่คือชอบมากมันแบบสะดวกสบายนะแล้วก็ เออเรามีลูกมาด้วยอะไรเงี้ยค่ะรู้สึกว่าที่เนี่ยน่าจะโอเคแล้วก็น่าจะเหมาะนะคะแล้วก็เราจองมาเป็นพูลวิลล่าค่ะมีสระว่ายน้ำส่วนตัว พาวิกเตอร์ไปว่ายน้ำ ตอนนี้ถึงห้องพักแล้วนะคะทุกคนเราจองมาเป็นพูลวิลล่าเนาะเออส่วนข่าวดีก็คือคนเงียบนะคะส่วนข่าวร้ายก็คือเมื่ออาทิตย์ก่อนเหมือนมีเอ่อคนที่แบบเหมือนเป็นโควิดมาที่ร้านอาหารเขาก็เลยปิดร้านอาหารคาเฟ่อะไรหมดทุกอย่างเลยคือ ไม่มีไม่มีขนมตอนแรกกะว่าจะมา afternoon tea ที่นี่เขาบอกว่าปิดหมดเลยเสียใจมากอะแล้วยังไงไม่ได้กินของหวานตอนนี้ก็คือมือสั่นแล้วนะแล้วก็ตอนเย็นก็ไม่มีอาหารนะคะแต่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเอาเมนูจากร้านอาหารแถวๆเนี้ยเออเหมือนกับว่าให้ delivery มาที่นี่ก็คือสั่งได้แล้วก็ทางโรงแรมจะออกค่าส่งให้ เนาะประมาณนี้โหเสียใจอ่ะยี่ถึงแล้วครับชอบไหมครับลูกดู <laughs> ชอบไหมลูก โอ้โหนอนสบายเลยนอนสบายเลย อะกิ้งไปลูกโอ้โหกิ้งไปครับทางโรงแรมนะคะเตรียม baby cot ไว้ให้ ที่นอนน้องเตอร์แหละ ฮะแต่หนูจองเตียงไปแล้วและนี่ก็คือของทั้งหมดนะคะ <laughs> ที่เราเอามา หนึ่งคืนโอเคมา room tour กันนะคะเดี๋ยวพามาดูว่าห้องเนี่ยเป็นยังไงบ้างนี่นะคะห้องนี้ก็จะเป็นโซนห้องนั่งเล่น นี่ ตอนนี้ก็มีไมโครเวฟตู้เย็นต่างๆใดๆ แล้วก็อันนี้เขาเตรียมเอ่อเครื่องนึ่งขวดนมเอาไว้ให้ด้วย ทางนี้นะคะเปิดออกมาก็เป็นสระว่ายน้ำค่ะ นี่เลยมีสระว่ายน้ำสระใหญ่อยู่นะ นี่ แล้วก็เข้ามาข้างในนะคะ ตรงนี้เป็นห้องนอน
อืม อืมชอบไหมลูก ชอบไหม
นี่ก็เป็นมุมโต๊ะทำงาน แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะคะ นี่ห้องน้ำก็มีอ่างอาบน้ำนะ อุ้ยแล้วเขาเตรียมนี่อ่างอาบน้ำเด็กมาให้ด้วยนะคะ เพราะว่าแจ้งเขาไว้ แล้วก็นี่มองออกไปก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ ไงก็ <laughs> คึกใหญ่เลยอู้เตาบินเลย
อุ้ยน้ำลายน้ำลาย
<laughs> อะไร นี่นะคะ ขนมมาแล้ว ก็คือสั่งร้านใกล้ๆนี้นะทุกคนชื่อร้านว่า Queen of Bakery นะคะ แล้วก็ให้ทางโรงแรมเนี่ยเขาไปรับมาให้นะคะทุกคน ช่วงโควิดเนาะอะไรๆก็ลำบากไปหมด เค้กอะโวคาโดนะคะก็โอเคเลยนะใช้ได้ แต่อะโวคาโดแบบมันเหมือนมันยังแข็งๆไปนิดนึงอะมันยังแบบว่าไม่ค่อยงอมอะใช้ได้ไหมคะกาแฟ
กาแฟ
ครัวซองอร่อยไหม
มองเฉยๆอ่ะ
เฉย
มัน หนืดๆมันเหี่ยว
ๆมันเหี่ยวแล้วใช่ไหม อืมโอ้โห นี่เหมือนนั่งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ มีต้นไม้ใบหญ้า ตอนนี้ห้าโมงแล้วนะคะ วิกเตอร์เพิ่งตื่นค่ะ ไม่ได้ว่ายน้ำแล้ว เพราะว่ามันเย็นนะคะ ก็เดี๋ยวพาน้องมาถ่ายรูปแทนนะ ไปค่ะ แผนเราปรับเปลี่ยนตามสภาพลูกนะคะ ว่าทำอะไร ป๊อปปี้เข็นวิกเตอร์ไปแล้ว สวยไหมวิกเตอร์ชอบไหม สวยค่ะ แล้วก็เริ่มมืดแล้วเนาะ รีบพาลูกเข้าห้องก่อน เพราะว่ายุงเยอะมากๆเลยนะคะ วิกเตอร์โดนยุงหอมแก้มไปสองเม็ดแล้วสงสารลูก Hello ตอนนี้นะคะ วิกเตอร์อาบน้ำเสร็จแล้วเรียบร้อย นั่งรอเลยครับ ท่านประธานนั่งรออาหารเย็นครับผม โอ้อาหารเย็นวิกเตอร์ก็กินแล้วมัมมี่ต่างหากต้องนั่งรออาหารเย็น ใครอะ <laughs> ใครอะใครอะหืม หืมลูกรักของแม่ โอ้โห ใส่เก้าอี้ใหม่ ปูเบาะปูเบาะเก่งมากอันนี้นี่นี่ เล่นที่หมาเล่นที่หมาโอ้โห ดูหนังสือกันนะ อยู่กล้องด้วยเหรอเราอะ ก็คือเรื่องราวมีอยู่ว่าตอนนี้อย่างที่บอกนะคะว่าที่เทมเขาปิดห้องอาหารนะหมอมีก็เลยไลน์ไปที่ร้าน Midwinter นะคะ ถามว่าเขามี Delivery ไหมสรุปว่าเขามี Delivery เราก็เลยสั่ง Delivery จาก Midwinter มา ออกไปไหนไม่ได้หรอกดูหน้าถึงไหนแล้วเนี่ย <laughs> นางกินนมไปแล้ว แล้วก็จุ๊บเต้าแล้ว น้องเต้นนั่งรอหมอมีก่อนเนาะอันนี้ไก่ ไก่ วิกเตอร์ไงยังไม่กล้องยังโอ้โหยังไม่ก็โอ้ไข่นะโอ้โหไข่ไข่ไข่รอไข่รอ ดูนี่ไข่นะโอ้โหไข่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 นางวิกเตอร์ไงคะ เอ๊ะตอนนี้นะคะได้เวลา dinner time อาหารมาแล้วส่วนลูกก็คือเข้าเต้าหลับไปอีกแล้วจ้ะ มาเที่ยวหรือมาหลับไม่รู้ <laughs> จริงๆสั่งชุดนอนมาใส่คู่กันพ่อแม่ลูกด้วยแต่ว่าลูกหลับไปแล้วอะไม่รู้ว่าจะได้ถ่ายรูปหรือเปล่าชุดมันน่ารักอะ Care Bear ด้วยนะถ้าใครที่ดูเรามาบ่อยๆก็จะรู้ว่าเราเป็นแฟนพันธุ์แท้ร้าน Midwinter มาก มาแบบ <laughs> ไม่รู้รอบที่เท่าไหร่แล้ว
ขับรถมากินอย่างเดียวก็เคยเนาะ
ใช่ขับรถมากินอย่างเดียวก็เคยคือชอบมาก อืมอร่อย ดีงามพระรามเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้ที่หน้าตาเหมือนแกงส้มกุ้ง ไม่ใช่นะมันคือซุปกุ้งนะคะ จนมามีกินข้าวอิ่มแล้วก็ยังไม่ตื่นสงสัยมามีต้องลงไปนอนใน baby cot แทน วิกเตอร์จองที่นอนมามีไปแล้วโอเคตอนนี้ก็สี่ทุ่มแล้วนะคะเมื่อกี้วิกเตอร์ตื่นมาแบบหนึ่งแล้วก็หลับต่อจุดจุดนี้ก็ต้องวิญญาณแม่บ้านเข้าสิง ล้างขวดนมจ้านะคะแม่ก็เดี๋ยวล้างขวดนมแล้วก็กรวยปั๊มนมเนาะ Good morning ค่ะ ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะคะ มาแช่อ่างก่อนเพราะว่าเดี๋ยวหนุ่มๆตื่นมาแล้วเดี๋ยวแม่จะไม่ได้แช่นะคะ แม่ตื่นตั้งแต่ตีห้าครึ่งเพราะว่าตัวเล็กจุกเต้าไปก็ ตอนนี้เจ็ดโมงแล้วอ่ะแช่อ่าง Hello good morning ตอนนี้นะคะมามีก็อาบน้ำเสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะแต่วิกเตอร์ยังไม่ได้อาบ <laughs> แต่เปลี่ยนเพิดแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็กำลังจะไป breakfast อ๋อส่วนวิกเตอร์ก็ breakfast แล้วเรียบร้อยนะคะมามีให้จุบเต้าไปแล้ว คือเมื่อคืนนะเกิดเหตุการณ์ขึ้นกรวยปั๊มนมมามีพังทุกคน มันแบบว่าเบี้ยวผิดรูปไปเลย เพราะว่าไม่รู้ว่าอันนี้มันเข้าเครื่องนึ่งไม่ได้ เอาไปเข้าเครื่องนึ่งแล้วแบบพังไปเลยอ่ะ วันนี้ก็คือไม่มีเครื่องปั๊มนมใช้นะคะ นี่แบบเครียดมากทำยังไงดี แล้วก็ให้คนเนี้ยเข้าเต้า ดีใจเลยวันเนี้ย ยิ้มหวานแต่เช้าเลยมามีให้เข้าเต้า เด็กติดเต้านะคนเนี้ย ยุงหอมแก้มแต่ละอ้อเอ็นเอ็นมาดูก่อน โอ้ยลูก ไปกินอาหารเช้ากัน ปะปี้หิวยัง
อยู่แล้วครับ
กินจะเสร็จแล้วนะคะวิกเตอร์เก่งมากเลยอ่ะ นั่งรอได้ใช่ไหมลูก เนอะ ไปพาไปเที่ยวบ่อยๆ นี่ก็คือรีบกินรีบทำเวลาสุดนะคะ เพราะว่าเก้าโมงแล้ววิกเตอร์เขาจะง่วงนอนเขาต้องงีบก่อนแป๊บหนึ่งนะคะแล้วตอนนี้เริ่มเริ่มคิ้วขมวดแล้ว <laughs> เริ่มจะไม่ไหวแล้วคุณมีเริ่มจะคิ้วขมวดไหมเห็นไหมคิ้วขมวดแล้ว สรุปว่าเข้ามาไม่ง่วงจ้าหลอกกินนมหมอมีด้วย <laughs> สนุกสนุกอะลูก <laughs> นี่ครับว่ายน้ำครับลงห่วงใหม่สนุกไหมครับ นี่ <laughs> ขาไม่ถึงเลยนะเนี่ย ชอบชอบใช่ไหมลูก <laughs> เอออะไรครับหนุกไหมครับลูก ตอนนี้นะคะเก็บของเสร็จแล้วเรียบร้อย วิกเตอร์นอนหลับไปแล้วอีกหนึ่งตื่น ตื่นมาก็งงแงเลย ยุงจุ๊บแก้มไม่หายสักที ก็ตอนนี้เดี๋ยวรอมา check out นะคะ ตอนนี้เขาจะให้ check out ที่ห้องนะ ก็จากนี้เดี๋ยวคิดว่าไปคาเฟ่ต่อนะคะ ไปวิดอินที่มันปิดเมื่อวาน สั่งมาแล้วนะคะ มีบานอฟฟี่ค่ะ มีอันนี้มัทฉะนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น dirty ของคุณหยก หีน่ากินอ่ะ อู้ดูดีโหสภาพผมมามี ไม่มีเวลาจะมัดผมใหม่ อืม ที่นี่เขาจะเป็นแบบช็อกโกแลตมันจะหนึบๆอ่ะ มันจะเป็นบานอฟฟี่แบบเนื้อแน่นๆอ่ะทุกคนไม่เคยกินรสชาติแบบนี้มาก่อน
อ้าว
หลับตากินเก่งเหมือนใคร
ไม่ป้อนมามีเหรอ
อามีไม่ได้ป้อนวิกเตอร์หรอ
เออมามีไม่ได้ป้อนวิกเตอร์ครับ
วิกเตอร์อดกินเลย วิกเตอร์กินนมนะเดี๋ยวเราไปกินนมกันในรถ
ไปดูนี่
ดูนะดู
เอาเอา
ก็คือเป็นการมาคาเฟ่ที่แบบบันเทิงมากทุกคน เหนื่อยมากสงสารเบื้องหลังการถ่ายทำแบบสงสารพ่อพ่อและลูกมาก ทุ่มทุนตากแดดเพื่อหมามีคนเนี้ยเก่งที่สุดเลยไม่ร้องเลยสักแอะเดียวหมามีขอบคุณหนูมากเลยนะลูกนะ คนเก่งของหมามีทริปหน้าร้องไห้แล้ว เอาเอาเบะเบะเบะโอ๊ยตายแล้ว ว่าไงครับเลิก
ใช่ไหมวิกเตอร์ชอบเสียงสาวๆใช่ไหม
นี่คืองานรวมบตบกหรือเปล่าเป็นไงคะน้านามากันเต็มเลยค่ะ
สาวๆแค่สาวๆไง
สาวๆโอ้โหวิกเตอร์บอกว่าคุ้มแล้วที่ตื่นมา ก็มาพบปะ beauty blogger กันแบบบังเอิญนะคะทุกคน เพราะว่าไอเขาจัดงาน Happy Sunday เนาะแล้วเขาก็มาเขาใหญ่พอดีมาพอดีคือไม่ได้นัดกัน พบปะผู้คนกันไปนะคะวิกเตอร์คือแบบเห็นสาวๆแล้วคือแม่มีความ <laughs> เป็นห่วงตอนโตมากโอ้โหสายตรงสายตานางเจ้าชู้สุดชอบสาวๆเห็นไหมล่ะ ชอบสาวหมวยด้วยชอบ อี ไอ โซฟ อี ไอ เลย นะ โอเคตอนนี้ก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนวันนี้ทั้งวันหนูยังไม่ได้กินข้าวเลยนี่ก็เพิ่งสั่งข้าวมากินนะคะวันนี้เป็นยังไงบ้างเปลี่ยนชุดเปลี่ยนเพิดแล้วเรียบร้อยนั่งรอหมามีกินข้าวก่อนนะโอเคค่ะการไปเที่ยวในครั้งนี้เหนื่อยมาก <laughs> เหมือนไม่ได้พักผ่อนเออเหมือนเหมือนแบบว่าไปทำแบบกิจกรรม outdoor มากกว่านะคะโอเคค่ะทุกคนก็ถ้าครั้งหน้าไปเที่ยวไหนอีกนะคะเดี๋ยวจะถ่าย vlog มาให้ดูอีกนะสำหรับวันนี้มามีลาไปก่อนนะคะทุกคนขอบคุณมากเลยนะที่ติดตามชมกันนะคะไม่รู้ว่า vlog นี้แบบจะออกมาดีไหมแต่ว่ามามีก็พยายามอย่างดีที่สุดแล้วนะคะทุกคน ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย Say goodbye บ๊ายบาย บ๊ายบาย